ตึงตึง
โอ้โหขนมเต็มเลย
พนักงานเซเว่นครับลูกค้ามาแล้วครับ
ซื้อขนมไปกินดีกว่า
หยิบเลยครับ
ปีโป้กัมมี่
หยิบเสร็จแล้วอย่าลืมไปให้พนักงานสแกนด้วยนะครับ
โอ้โห ยูโรคัสตาร์ดไส้แน่น กัมมี่กัมมี่
แนะนำให้ซื้อทุกอย่างเลยครับอร่อยทุกอย่างเลย
MK วิตามิน gummy โอ้ยช่วงนี้ท้องผูกอ่ะกินรสไหนดีนะ
ใช่ นี่เลยครับรสส้มเขาเขียนว่าขับถ่ายช่วยให้ขับถ่าย
รสส้มโอ้โห ชอบเลยรสส้ม เอาปีโป้รวมรสด้วย
ครับ
โยเกิร์ต โอ
พนักงานผ้มคิดเงินรอแล้วเนี่ย
เอางุ่นเคียวโฮ
ป๊า
ครับ
เอาด้วยมาแล้วค่ะ
บี มยิงนะครับยิง
พนักงานคิดเงินให้หน่อย
วิชาคาถาปืนนารูโตะ
นารูโตะ
ขอมีคามิคามิห้าพิ้วทีเดียวหายวับ
เป็นเงินเท่าไหร่ครับเป็นเงินเท่าไหร่
35 บาท
35 บาท
โอเค 35 บาทบีให้ตังค์เขา
โอเค 35 บาทค่ะให้แบงค์50นะคะ
ถอนเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ป๊าจะมาสอนน้องบีมใช้เงินนะเพราะปกติบีมไปโรงเรียนเนี่ย
ใช้การ์ดแตะ
เงินอยู่ในการ์ดแตะแล้วเขาก็บวกลบคูณหารอัตโนมัติเลยฝึกไว้เวลาบีมไปซื้อหนมเซเว่นอ่ะเขาจะได้คิดเป็นบีมนี่ป๊าก็จะมีเหรียญให้บีมอันนี้เป็นที่ใส่เหรียญนะ ที่ใส่เหรียญเหรียญ5เหรียญ10เหรียญบาทเหรียญ2บาทแล้วก็มีเงินให้ด้วยอันนี้เงินจริงเลยนะครับ
ฝึกแบบจริงๆเลยเหมือนมาซื้อของร้านค้า
เอาไป เอาเงินไปเลี้ยงเดี๋ยวป๊าเนี่ยจะให้แม่เป็นคนขายก่อนแล้วบีมเป็นคนซื้อนะแล้วค่อยสลับกันอันนี้ก็จะเป็นแคชเชียร์ของเรานะครับ ปิดได้ไหมปิดได้ไหม
ปิดได้
อ้าวมันไม่ปิดแล้วอ๋อไหนเปิดไงครับบีม
กด Open
พร้อมยังพร้อมซื้อหนมในเซเว่นยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวราคาเนี่ยเราจะสมมุติกันขึ้นมาเองนะป๋าลืมไปว่าต้องมีเงินทั้งสองฝ่ายนะทั้งคนซื้อและคนขายป๋าเลยเอาเงินมาให้บีมอีกเดินอยู่เดินอยู่
อุ้ยช่อง
ลืมบอกขนมของเราวันนี้ก็จะมีครับ ปีโป้กลิ่นโคล่าองุ่นเคียวโฮแล้วก็พีชอันนี้ปีโป้โยเกิร์ตครับ โยเกิร์ตอันนี้ปีโป้รวมรสที่เราคุ้นเคยปีโป้ในตำนาน แล้วก็มียูโรเค้กแล้วปีโป้ gummy อันนี้ก็ MK วิตามิน gummy ทั้ง7รส
วิตามิน
โอเค ลูกค้ามาแล้วซื้อของได้
อุ้ยช่องขนม
ช่องขนม เดี๋ยวโจทย์เลขป๋าจะเป็นคนสมมุติขึ้นมาเองนะ
ใช่
ซื้อเสร็จแล้ว
ซื้อเสร็จแล้วสมมุติ ตรงเนี้ยเป็นเงิน70 บาท70 บาท
70 บาทค่ะคุณลูกค้า
บีมถ้ามีพอดีบีมก็ให้พอดีนะถ้าไม่มีพอดีบีมก็ให้แบงค์อื่น
ต้องคิด
เดี๋ยวก้อน
ของเหรียญ
คุณดูก้อนมีแบงค์อะไรบ้าง70 บาท บางทีเราก็ให้แบบพอดีได้
นี่
ไหนบีดูดิ
โอเค
โอเค ไงคุณหยิบอะไรมาบ้างครับ
อันนี้ 70
อันนี้เขาหยิบมาเท่านี้นะเราเอาขนมมาก่อนปึ๊บ70 บาทถูกต้องเก่งมาก ลูกค้าเลือกขนมใหม่ครับลูกค้าเลือกเลยครับเอาอะไรอีกดี โหหยิบครับ หยิบ หยิบอะไรครับ
มาจ่ายตังค์ด้วยครับ
ไหนขอดู หน่อยครับ สแกน บีมครับสมมุติว่าเป็นเงิน750ครับผม
750 บาท
750 750นะครับ
พอดีเป๊ะ
750 บาท
750ไหนดูสิ750จริงเปล่า
แป๊บนึงนะขอเหรียญได้ไหม
แบงค์คุณก็มีไงคุณก็หาสิ
750
พอดีเป๊ะ
ทำไมบีมไม่เห็น พอดีเป๊ะจริงเปล่า เวลาบีมให้เงินพนักงานบีมต้องพูดด้วยนะ750 บาทพอดีนะครับเพื่อเป็นการทวนเงิน
อันนี้ครับ750 บาท
750 750
ติ้ง เก็บเงินครับ
บีมคันนี้สมมุตินะ ป๊าเก็บเงินบีมแล้วบีมมีแบงค์พันใบเดียวแล้วคันนี้
ได้ไหม
บีมมีแต่แบงค์พันแล้วหยิบขนมได้
มีแบงค์พันต้องใช้ให้คุ้ม
มีแบงค์พันใบเดียวนะ
ใช้ให้คุ้ม
แค่นี้เหรออ๋อยัง หยิบเสร็จก็ไปให้พนักงานสแกนดูก่อนนะครับ
คิดเงินด้วยค่ะ
โอ้โหเที่ยวนี้มียูโรเค้กด้วยอ่ะ
โอ้ โห ติดติดติด
สมมุติว่าบีมซื้อไปเนี่ยเป็นเงิน690 บาทมีตังค์เท่าไหร่ครับ
1,000
พอไหม
พอ
ให้เงินพนักงานครับ690 บาทนะครับแม่บีแม่บีทอน
จริงทอนเงินค่ะ
บีมคิดคำตอบไว้ในใจเลยให้ 1,000 เป็นเงิน690ก็เอา 1,000 ลบ690เป็นเงินทอนที่เหลือ
กระดาษ
ผลลัพธ์ก็คือเงินทอนไปเอากระดาษมา คิดมาได้เท่าไหร่ครับตังทอน
310
เขาต้องทอนเรา310ใช่ไหมมาดู พนักงาน
310 บาทถูกต้องครับเงินทอน
หุย โอเคเดี๋ยวซื้ออีกอย่างหนึ่งป๋าจะจำกัดเงินบีมแล้วบีมมีแค่100เท่านั้นมีงบแค่100อย่าหยิบขนมเยอะนะเวลาบีมซื้อของบีมก็ต้องดูด้วยนะว่าเงินเรามีกี่บาทใช่ป่ะบี
ใช่
คุณไปหยิบเกิน100ไม่ได้นะ อย่าหยิบเกิน100อย่าหยิบเกิน100ซื้อน้อย
25 บาท
อ้าว25 บาท100ตังพอ25 บาท
คุณครับ
ทอนเท่าไหร่บีมพนักงานต้องทอนเราเท่าไหร่100ลบ25
75
ถูก
โอเคเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ยเพราะโดยปกติอ่ะบีมเข้าเซเว่นอ่ะถ้าไปซื้อขนมเองอ่ะไม่เกิน100หรอกให้เงินไปอ่ะเดี๋ยวให้บีมลองมาเป็นคนขายให้แม่บีซื้อ1ครั้งพอ ตึงตึง
โอ้โห ขนมเต็มเลย
พนักงานเซเว่นครับลูกค้ามาแล้วครับ
ซื้อขนมไปกินดีกว่า
หยิบเลยครับ
ปีโป้กัมมี่
หยิบเสร็จแล้วอย่าลืมไปให้พนักงานสแกนด้วยนะครับ
โอ้โห ยูโรคัสตาร์ดไส้แน่น กัมมี่กัมมี่
แนะนำให้ซื้อทุกอย่างเลยครับอร่อยทุกอย่างเลย
MK วิตามินกัมมี่โอ้ช่วงนี้ท้องผูกอ่ะกินรสไหนดีนะ
ใช่ นี่เลยครับรสส้มเขาเขียนว่าขับถ่ายช่วยให้ขับถ่าย
รสส้มโอ้โห ชอบเลยรสส้ม เอาปีโป้รวมรสด้วย
ครับ
โยเกิร์ต โอ
พนักงานผ้มคิดเงินรอแล้วเนี่ย
องุ่นเคียวโฮ
ป๊า
ครับ
เอาด้วยมาแล้วค่ะ
บี มยิงนะครับยิง
พนักงานคิดเงินให้หน่อย
วิชาคาถาปืนนารูโตะ
นารูโตะ
อ๋อมีคามีคามีห้าพิวเดียวหายวับ
เป็นเงินเท่าไหร่ครับเป็นเงินเท่าไหร่
35 บาท
35 บาท
โอเค 35 บาทบีให้ตังค์เขา
โอเค35 บาทค่ะให้แบงค์50นะคะ
ทอนเท่าไหร่ครับ35 50ลบ35 50ลบ35คุณคิดเงินหรือคุณท่องอะไร เอาละเอาละ โอ้ยนานแท้ล่ะ50ลบ35
50 บาทหรือ 30
คุณฟอร์มปะเนี่ย ทอนเท่าไหร่ครับ อ๋อเขาไม่บอกด้วย เขาซ่อง ทอนเท่าไหร่
15 บาท
โอ้ ถูกต้องครับ
โอเค ถูกต้องถูกต้องถูกต้องทอน 15 บาท
นี่ถูกต้องถูกต้องทอนเท่าไหร่
บี มชอบเหรอเครื่องเก็บเหรียญอะ
ใช่
บีมดึงออกมาแต่เวลาบีมใส่อะ
น้ำบีมรู้
ต้องกดลง
บีมต้องกดครับ แต่บีมก็ต้องมีแรงด้วยนะแล้วก็กดให้มันตรงล็อกด้วยให้มันเอียงๆหน่อย นั่นแหละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบา
บาย
ย
Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.